สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสายตัวเลขทุกๆท่าน คลิปนี้ วันนี้ผมจะพามาแงะมาแง้มดู สลากการกุศล ก็ยังเป็นรูป ที่ ก๊อปปี้มาจากเว็บไซต์ของ ของกองสลาก ยังไม่ได้รูปจริง ยังไม่มีรูปจริง รูปจริงไว้รอบหน้า รูปจริงไว้รอบหน้าเนาะ รูปจากเว็บไซต์ แคปมามันมีมีมีสองรูปเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ที่พวกเราเห็นอยู่ก็มีข้อความอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกประการเลยตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะแล้วก็มี นักเรียนมี มีครูมอบทุนการศึกษาก็ โลโก้เขารอบนี้ไม่มีกรอบ หนึ่งหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนการศึกษาโอดอโอดอ Summer Camp ซึ่งเป็นโลโก้ ของของโครงการเขาแหละโครงการ นี่แหละอ่าเนาะ อ่าก็มีนักเรียน อ่าก็มีอ่าครูนักเรียนนักเรียนกำลัง อันนี้อยู่แล้วนี่มอบทุนอันนี้มอบทุนเนาะ อ่าประมาณนี้ อ่าเห็น อ่าพอสมควรพอได้แง้ม อ่ามีจุดสังเกต พอได้แง้มมีจุด อ่า เหมือน ตังหงิดตังหงิดอ่าประมาณนี้ มีตาราง อ่ามีตารางแล้วอันนี้เป็นงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ อ่ามีมีชัดเจนมีแนวโน้มมีลักษณะพอพอได้ดูอยู่ อ่าเนาะประมาณนี้แหละอ่างวดที่แล้ว ก็มีนักเรียน ที่เอามาให้ดูเพราะว่า อ่ามันมีจุดสังเกตเนาะมีชุดสีชมพูมีคอมมี อ่าชุดอย่างเงี้ย อ่าสองห้าอันนี้สองห้าชัดเนาะ โอเค ผ่านแล้ว อ่าผ่านแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าเอาเฉพาะงวดนี้ทีนี้ อ่ะสี่สองสี่ห้าอ่ะสี่สองสี่ห้าอยู่ตรงไหนประมาณอันนี้ตาผมเห็นพอ อ่า พอได้แง้มเป็นกระใส อ่ารูปจริงมีพวกท่านน่าจะมีอยู่เนาะใครที่ดูเป็นประจำก็มี สี่สองสี่ห้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ความเชื่อส่วนบุคคล สี่สองก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรง คนมอบนี่น่าจะเป็นอาจารย์อยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้เขา ตรงนี้สี่ตรงนี้สอง อ่าคล้ายๆอ่าพวกท่านดูดีๆใช่หรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้สีแน่นอน อ่าตรงนี้สีแน่นอน แต่ข้างล่างอันนี้ไม่ชัดเพราะว่ามันมี ไอตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่ มาบังอยู่มาหลอกตามาทำให้ รบกวน สายตารบกวนจิตใจการมองเห็นของพวกเรานี่ ไอเส้น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่นะแต่ตรงนี้สี่ สองตาผมนะสี่ สี่คือตรงนี้ อ่าพวกท่านดูดีๆแต่สี่ยังไงมันก็สี่แหละมองเห็นชัดอยู่เนาะ อ่าสี่สองตรงนี้ส่วนสี่ห้า สี่ห้าก็คือ ผมมองสองคนนี่แหละมองแค่สองคนนี้ก่อน อ่าคนนี้คือห้า คนนี้คือสี่ พวกท่านจำอย่างนี้ได้ไหมเสื้ออย่างนี้ได้ไหม อ่ามันเป็นห้ามันเป็นห้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอย้อน มาให้มอง อ่ามองลักษณะเดียวกันอ่ะพวกท่านจำนี้ได้ไหม จำห้าอยู่ตรงนี้ได้ไหม อ่านี่แหละเสื้อเหมือนกันมองยืนยืนเหมือนกัน ลักษณะเสื้อบ่งบอกเหมือนกันอันนี้สองห้าได้ไหมห้าสอง อ่า เนี่ยลักษณะยืนคล้ายๆกันผมก็เลยเอ๊ะตรงนี้เป็นห้าแล้วกัน อ่าเนาะ สี่ห้าแล้วกันประมาณนี้นะ เห็นนะอันเมื่อกี้เนี่ยสี่ห้าเนี่ยสี่ห้าเนาะเพราะว่ายืนมอบกันทำทำ อ่าสักคนหนึ่งนะคนหนึ่งเอาขวาคนหนึ่งเอาซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสี่ห้าแหละ นะดูพิจารณาดู อ่ามันผมเห็นอย่างนี้ผมก็พูดมันถึงแย้มให้แหละ ไปไปต่อ ทีนี้มาดูตาราง ทีนี้มาดูตารางเปรียบเทียบอันนี้หมดทุกงวดเลยผมทำให้ดูหมดทุกงวดเลย ว่าอะไรออกอะไร อันนี้ไล่มาตั้งแต่งวดแรก อันนี้ก็เข้างวดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยงวดเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดงวดที่สิบสองแล้ว อันนี้เป็นงวดที่สิบสอง เปรียบเทียบดู ตาราง ตรงเนี้ยมันมีมันมีลักษณะเหมือนกอดกอดอกอันนี้กอดกอดน่าจะเป็นดำๆเหมือนกันน่าจะเป็นโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเนาะสี่เหลี่ยมโน้ตบุ๊กนะ ตรงนี้มีกอดลักษณะกอดเหมือนงวดที่แล้ว ลักษณะคำว่ากอดเหมือนงวดที่แล้วนะ มีกระเป๋าสะพายเป้กระเป๋าเหมือนกันแต่คนละสี มีเหมือน คล้ายๆข้างหน้านะข้างบนข้างหน้าเนี่ยคล้ายๆงวดที่แล้วหน่อยนึง ต่างกันที่อันนี้กอด กอดกันเนาะอันนี้กอดกอดโน้ตบุ๊ก อ่าแล้วก็มีอ่าคนเสื้อสีชมพูอ่าสีชมพูนี่สีชมพู อ่ามีคอม มีคอมอยู่ข้างหน้าสีชมพูเหมือนกัน อ่าอันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าหันไปคนละข้างแต่คล้ายๆกัน อ่าแล้วก็มีมีเสื้อนักเรียนใช่ไหมหนึ่งสองสามเสื้อนักเรียนสามคน อ่าเสื้อเหมือนกันชุดนี้เหมือนกัน มันจะมีเสื้อชุดเนี้ยเนี่ยนี่นี่ ไล่มาตั้งแต่หนึ่งสองสามนี่งวดที่สามแล้วนี่ อ่างวดที่สามหมายถึง ก็อาจจะ คิดแบบ ไม่ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ ห้าสองจะมาเป็นงวดที่สามหรือเปล่า ห้าสองจะมาเป็นงวดที่สามหรือเปล่าอันนี้ผมคิดแบบ เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรไม่ไม่ต้องคิดอ่ะ ห้าสอง แบบ แบบเขาเรียกอะไรไอ้ คาดไม่ถึงอ่ะคาด ซ้อนแล้วซ้อนอีกอ่าซ้อนแล้วซ้อนอีก ไม่แน่นะไม่แน่นะห้าสองอ่าห้าสองอาจจะมีเป็นงวดที่สาม ซึ่งน่าเหลือเชื่อมากห้าสองมาเป็นงวดที่สาม อ่าอันนี้อันนี้ติดประเด็นไว้ก่อนอันนี้ติดประเด็นไว้ก่อนเนาะ อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น ห้าสองนะห้าสองติดเป็นงวดที่สามหรือเปล่า นี่ โอเค ผ่านไปแล้วก็มีอะไรอีกเมื่อกี้ เสื้อสีไล่มาสีชมพูแล้วก็มีเสื้อนักเรียนสาม สามคนนี่เสื้อชุดเดียวกัน อ่าแล้วก็มีการมอบรางวัล มาสามคนนี้เป็นการมอบรางวัลมอบทุนการศึกษา ถือป้าย อ่าถือป้ายก็มีการถือป้ายมีตั้งแต่ งวดแรกๆช่วงแรกๆช่วงแรกๆมีถือป้ายนี่ช่วงแรกๆที่ การกุศลไอโครงการงวดเนี้ยไอ้คราวเนี้ยที่เอามา แรกๆเห็นไหม ถือป้ายถือป้ายนะมอบทุนการศึกษา ถือป้าย ไอ้มีถือป้ายก็คือกลุ่มคนนั่นแหละน่าจะเป็นกลุ่มคนเนาะ กลุ่มคนกลุ่มนี้สี่คนก็มีสี่ กลุ่มนี้มีสามคนก็มีสามว่ามอบ มอบ อ่าแล้วก็มีมีมีอะไร อ่าถ้าถือป้ายอย่างนี้มีคนยืนข้างบนมีสองยืนอยู่ข้างบนมี หนึ่งอันนี้ยืนอยู่ข้างบนมีหนึ่งก็มีหนึ่งหนึ่งล่าง อ่ายืนอยู่ข้างบนมีหนึ่งล่างยืนอยู่ข้างบนมีสองล่าง ถือป้ายอ่าถือป้ายเข้าใจว่าการถือป้าย อ่ามีคนอยู่ข้างบนมีหนึ่งคน ก็คือหนึ่งคนมีหนึ่งล่าง มีหนึ่งล่าง อ่ามีหนึ่งล่างเพราะว่าการถือป้าย นี่ไง การถือป้ายยืนอยู่ข้างหลังสองคนมีสองล่างยืนอยู่ข้างหลังหนึ่งคนหนึ่งล่าง อ่ายืนอยู่ข้างหลังหนึ่งคนหนึ่งล่าง อ่างวดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ลักษณะเฉพาะ เราดูเฉพาะการถือป้ายเพราะว่าตรงนี้งวดนี้มันมีถือป้าย อ่าที่แบ่งเป็นกลุ่มสามคนมีสามบนอ่าสี่คนสี่บนอ่าสามคนสามบน อ่าได้แค่นี้ก่อน อ่าได้แค่นี้ก่อนเนาะ อ่าสำหรับอ่าถือป้าย อ่าถือไอเนี่ยป้ายทุนการศึกษาเนี่ย อ่าเป็นกลุ่ม อ่า เมื่อกี้เขามีสามคนก็มีสามบนสี่คนก็สี่บนเนาะใช่ไหม อ่าอยู่อยู่บนถือป้ายมีอยู่บนแต่อันเนี้ยถือป้าย ถือป้ายตรงนี้แค่สองคนแต่มันมีแยกซ้อนมา มีแยกมีแยกซ้อนมาอันนี้กลุ่มเนี้ยสามคนก็จริงแต่ว่าถือด้วยกันในสองคน นี่แหละมันจะมี ซ้อนแล้วซ้อนอีก อ่าอาจจะมีอาจจะมีสองหรือยังไง เหมือนจะมีสามอ่าเหมือนจะมีสามแต่ตรงนี้มันมีสอง เนาะเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ เนี่ยอันนี้ยืนเป็นกลุ่มเดียวกันเลยป้ายเดียวกันเนาะ อ่าสามบนอ่ายืนเป็นกลุ่มเดียวกันสี่สี่บน อ่ายืนเป็นกลุ่มเดียวกัน อ่าอ่าอันนี้ถือว่าถือสองคนแต่ว่าคล้ายๆเนี่ยถือสองคนแต่ว่ายืนเป็นกลุ่มเดียวกันสาม อ่าตรงนี้อาจจะมีสาม ตรงนี้อาจจะมีสาม อ่า อ่าตรงนี้อาจจะมีสามถือป้ายอาจจะมีสามในสามในส่วนของ สามบนหรือยังไงไม่รู้ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ แต่เข้าใจตามตารางเปรียบเทียบมาอ่าได้ประมาณนี้อ่าได้ประมาณนี้ โอเค อ่าพอสมควรสำหรับการเปรียบเทียบเนาะ อ่าได้ได้อยู่ประมาณหนึ่งอ่าพอได้แยกแยกให้ได้พอได้เห็นอยู่ประมาณหนึ่งไม่รู้จะใช่หรือเปล่า อ่าทีนี้เข้าเรื่องตัวเลขอ่าเข้าเรื่องตัวเลขในนี้เลย ห้าสองหกห้าสามห้าสองนั่นไง นี่ห้าสองห้าสองก็คือเหมือนตรงงวดที่แล้ว อ่างวดที่แล้วนะ อ่าอยู่ตรงไหนอันนี้ตาผมผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาอันนี้ดีกว่าห้าสองหกห้าสองหกผมมองไล่เรียงมาสีเดียวกันเนี่ย อ่าสีสีเดียวกันเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ยมันจะหลอกๆอยู่ผมไล่เรียงมาเป็นรวมเลยเป็นห้าสองหกอ่าห้าสองหก ไม่รู้เหมือนกันเพราะอันนี้ก็แยกมาสองก็คนมีเท่าไหร่คนมีหก อ่าอยู่ข้างล่างนี่มีห้า อ่าแต่ว่าตรงเนี้ยผมเห็นเป็นห้าตัวเลขห้าอยู่แล้วเสื้อตัวเนี้ย ห้าอันนี้ผมก็มองว่าเป็นสองอันนี้เป็นหกแล้วกัน อ่าสำหรับที่ขนาดเท่าๆกันนะคือขนาดมาอย่างนี้ขนาดมาอย่างนี้ ขนาดมาอย่างนี้ไล่มาเท่าๆกันห้าสองหก โอเคเนาะ อ่าส่วนห้าสาม อ่าห้าสามห้าสามผมมองข้างล่างนี้มันมีให้มองอยู่สองจุดซึ่งตาผมเห็น คือมองข้างล่างเฉพาะข้างล่างตรงนี้ ข้างล่างคนถือป้ายคนสุดท้ายคือห้าสามนะ นี่ห้าสามนะ อ่าห้าสามคนถือป้ายคน ที่สามเอาคนสุดท้ายคนสุดท้าย อ่ามองอ่าชัดๆตรงนี้แล้วกัน นี่ อันนี้มันห้าอยู่แล้วอันนี้มันห้าอยู่แล้วพวกท่าน พวกท่านต้องเก็บไว้ แต่ว่าห้าเมื่อกี้ในห้ามีห้าสองหกใช่ไหมอ่าคือขนาดเดียวกันขนาดเดียวกันอย่างนี้ ขนาดอย่างนี้ แต่ตัวนี้ห้าสาม อ่าตรงนี้ห้าสามนะ นี่ห้าสามนะ ห้าสามคือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างล่างนี่ ห้าสามคือตรงนี้อันนี้เนี่ยเฉพาะในรูปของในเว็บไซต์นะ นี่สีเข้มๆนี่นี่สีเข้มๆนี่คือห้านี่สาม เห็นไหม อ่านี่นี่นี่ห้านี่อันนี้สาม โอเคเนาะห้าสามนั่นแหละห้าสามนั่นแหละเดี๋ยวเวลา เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปมันเวลามันได้แล้วก็มี เมื่อกี้บอกว่ามีมีสองจุด อ่าจุดที่สองคือตรงนี้จุดที่สองคือสีฟ้าตรงนี้ อ่าสีฟ้าตรงนี้แต่ว่า เราไม่ได้มองสีฟ้า อ่าเรามองสี อ่าเรามองสีขาวขาว สีขาวที่อยู่ในสีฟ้านี่ อันนี้ตรงนี้นึงนี่มันเหมือนเลขห้านี่นี่มันลักษณะเหมือนเลขห้า แต่จะหลอกๆอยู่หน่อยนึงนี่ เห็นไหม อ่าเป็นเลขห้านี่สีขาวๆนี่ สามคือตรงนี้นี่ไล่เรียงกันมานี่ห้าสามสามห้านี่ ซูมไม่ถึงนะแป๊บนึง นี่ สามคือตรงนี้นี่นี่สามคือตรงนี้นี่ ยาวมานี่นี่ จะหลอกหลอกจะหลอกหลอก อ่าเป็นสาม อ่าตรงนี้ตรงนี้คือห้านี่ อ่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าพวกท่านดูเอง ซูมแล้วมันจะดูยากหน่อย เนาะนี่นี่นี่ ห้าสามจะหลอกๆแหละก็ไม่ได้เป็นตัวเลขแบบ แบบชัดๆหรอกแต่ว่ามองเข้าใจมองแล้วเข้าใจคือผมเข้าใจพวกท่านเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเข้าใจเนาะห้าสามตรงนี้ อ่าแล้วก็ห้าสามตรงนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปถึง ไหนแล้วอ่าห้าสองหกห้าสามห้าสอง อ่าห้าสองก็ อ่าเหมือน เหมือนตัวเลขเดิมอ่าตรงนี้อาจจะเป็นห้าสามหรือห้าสองได้ก็ผมก็ ก็เลยพิมพ์ให้ตรงนี้แหละอ่าเป็นตัวเลขเพราะว่าเป็นเสื้อชุดที่สามแล้วอ่าสามเสื้อสามชุดเนี้ยสามคนเนี้ย อ่าเป็นงวดที่สามแล้วมางวดที่สาม อ่าขอติดไว้ละละกัน เนาะ กันไว้ห้าสองนั่นแหละอีกงวดหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ อะไรนะอ่าเลข อย่าลืมอย่าลืมสิบหางของพวกเรานี่ในสิบหางของเราห้าสองก็มีออกล่างอยู่ อ่านี่มีมีห้าสอง อ่าของของเลขล่างแล้วก็มีออมสินเนาะ งวดที่แล้ว ตารางในคลิปตารางเอาไปลงให้แล้วคลิปสิบหางลงให้แล้ว อ่าดูได้ดูดูได้ โอเคอ่าพอสมควรสำหรับการแง้มสลาก อ่ารูปเว็บไซต์อ่าสลากการกุศลในรูปเว็บไซต์เนาะ อ่าพอสมควรได้รายละเอียดพอสมควร กลุ่มตัวเลขชัดเจนชี้เห็นอยู่พอสมควรรูปจริง อาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงเพราะท่าน หลายคนไปไปดูได้เนาะแต่รูปในเว็บไซต์ก็ก็หลายๆงวดก็การันตีในรูปเว็บไซต์ได้เลยนะ ถึงไม่ค่อยชัดแต่ว่ามันชัดในนั้นมันก็มันก็ชัด แต่ในในรูปบางงวดอ่ารูป อ่ารูปจริงรูปจริงในปกสลาก อ่ารูปจริงก็การันตีขึ้นมีอีกว่าเออความชัดเจนมันจะอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้ อ่าใดๆก็ตามก็ หวังว่างวดนี้อ่าปีใหม่ อ่าปีใหม่ของ พวกเราก็หวังว่าพวกเราจะโชคดีถูกหวยรวยเบอร์มีกำไร อ่าได้รางวัลก้อนโต ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ทุกๆท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ